อะไร จะเป็นอะไรไหมเนาะ ย้านเห็นแล้วย้านมันบ่ผ่านเนาะ ข้อยก็อยู่ แบบนี้แหม ได้ปลามาจ้าทุกคนค่ะ ได้ปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อยหำๆ <coughs> มาหนึ่งถุง ราคา 50 บาท เราจะมาทำการคั่ว คั่วหมกจ้ะ คั่วหมกหม้อ หมกหม้อใส่ผักอีตู่แซ่บๆ ที่นี่สกลนครซิตี้ อำเภอโพนนาแก้วนะคะ เอาออก เอาออกหรือไม่เอาออกเนาะ ไม่เอาออกดีกว่า หมกทั้งตัวเลย มันกระเทินตัด เอาออกก็ซั้น ตัดหรือไม่ตัดดีเนาะ ไม่ได้ไลฟ์สดเป็นเดือนแล้วมั้งคะ เป็นเดือนหรือ 2 เดือน มานั่งเล่นกับแม่ไหมคะ เอาหน้าหล่อๆ มาให้สาวๆ ดูหน่อยสิ มานั่งกินขนมอยู่ข้างหลังก็ได้มา วัยรุ่นนี่หวงเนื้อหวงตัวแท้เด้อค่ะทุกคน ซุมื้อนี้ ซุมื้อนี้ ตะกี้นี่สมัยบ่ทันเป็นบ่าวเนี่ย โอ้ อยู่ทางถ่ายเพิ่น ชวนทำอะไรก็ทำ ให้ทำอะไรก็ทำ ถ้าเราไม่พูดอะไรก็จะไม่มีคนดูเรา แต่เราก็ไม่รู้จะพูดอะไร ฮิว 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 อยากเซาก็เสียดายผู้ติดตามทุกคนจ้า ผู้ติดตามอุตส่าห์มาฮอดหมื่น คันบ่เซาผัดจักสิไปหาคลิปพิสังลงบัดนี้ คลิปกะยอดกะบ่ฮอด 10 ล้านจักเทื่อแล้ว มันหลายอันหลายอย่างเนาะ มันหลายทางเนาะจ้ะ หันมาเฮ็ดยูทูบจบเจือ ที่มาอันนี้จบเจือผัดเฟซบุ๊ก ผัดสิบ่มีเวลาไปเม้น ไปลงโพสต์ ไปหาคลิปอีกละ เพราะว่าเฮาผัดกำลังเล็งเอาอยู่อันเฟซเนาะ คลิปรีล ภาพนิ่ง ตอนนี้เฟซบุ๊กนะจ๊ะ มันมีรายได้จากการโพสต์ภาพนิ่งไงคะ ตอนนี้กำลังมาแรงเลย คนแทบสิบ่อยากลงคลิปเลยค่ะ คลิปสั้นคลิปยาวบ่มีไผอยากค่อยลงแล้ว คือลงไปก็บ่ค่อยมีคนเบิ่ง เขาก็หันมาลงอันภาพนิ่ง ข้อความเด็ดๆ ดังๆ กัน เพราะถ้ามีคนมากดไลค์หรือคนเห็นภาพนิ่งหรือข้อความของเราเยอะๆ เราก็เหรียญก็ได้เยอะ ขนาดแป้งว่าผู้ติดตามแค่ 20,000 กว่าคนเองนะคะ 26,000 ตอนนี้ได้คูณ 100% จากโบนัสภาพนิ่งนะจ๊ะ วันละ 4-5 เหรียญค่ะ ถือว่าได้เยอะนะคะ แล้วคนที่เพิ่นผู้ติดตามหลายๆ เด้บัดนี้ เพิ่นเลยได้เดือนละ 7-8 หมื่น เดือนละแสนค่ะ อย่างยายหนิงยายทอนว่าหั่นนะคะ ที่เพิ่นเฮ็ดทางเพจมาเฮิงมาดนแล้วนะจ๊ะ ลงภาพหยังไปก็ขึ้นวึบๆ ขนาดเราแค่แบบช่องน้อยๆ ผู้ติดตามน้อยๆ ยังได้คลิปได้โพสต์ละเหรียญก็มีค่ะ โพสต์ละเหรียญ โพสต์ละ2เหรียญ โพสต์ละ3เหรียญ ของเพิ่นนี่คือสิเป็นโพสต์ละ10ละ20เหรียญพุ่นละค่ะ วันหนึ่งได้20-30เหรียญ โอ้ย เดือนหนึ่งเท่าไหร่คะทีนี้ เฉพาะภาพนิ่งเนาะ สะอ่อนเพิ่นเนาะจ้ะ เฮ็ดแนวใดเฮาจั่งสิมีผู้ติดตาม เฮาจั่งสิดังคือเพิ่น พยายามอยู่นะคะ <laughs> พยายามอยู่ แต่ส่วนมากเพิ่นสิดังมาจาก TikTok ผู้ติดตามจะเยอะมาจากไอ้ TikTok นะจ๊ะ เฮาผัดมาเฮ็ดเอาเองอยู่ในเฟซเลย TikTok คนติดตาม1,000กว่าคนนึงจ้ะ ว้าวหลายบ้านเลยได้ค่ะ เฮาก็มาเปิดค่าการมองเห็นใน YouTube นะคะ เพราะว่าลงคลิปหยังก็บ่ค่อยไปปานใด อาจจะเป็นเพราะคลิปเราไม่น่าดูด้วยแหละ <laughs> แต่ตะกี้นะคลิปบ่ได้เป็นตาเบิ่งปานใดกะ ไปหลักพันหลักหมื่นอยู่เด้ค่ะ ซุมื้อนี้คลิปคักๆกะหลักร้อย 400-500 คนไม่ดูคลิปเราแล้ว เอ๊ะ หรือเราจะตัดหัวนอ ตัดหัวดีกว่า เราจะเอาแต่ตัว เราจะไม่เอาหัว นี่ ง่ายๆ ใส่ปลาหมก จะเสร็จแล้ว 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 คั่วปลาแล้วกะ เอ๊ะ จะละลีเลย เอ๊ะ คั่วปลาแล้วกะสิเดินทางนะคะทุกคน เดินทางกลับนาหว้า นครพนมจ้า เรามาอยู่นี่ 2 วัน เสาร์กับอาทิตย์ จันทร์ถึงศุกร์ต้องพาลูกไปเรียนนู่น ไปโรงเรียนอยู่พุ้นจ้ะ จริงๆ อยู่นี่นะบ้านเกิดเจ้าของแล้วค่ะ อำเภอโพนนาแก้วนี่จ้ะ แต่ว่าเฮาไปทำมาหากินอยู่พุ้นเนาะค่ะ ไปเปิดร้านทำธุรกิจอะไรอยู่นู่น เฮาก็มาบ้านเฉพาะเสาร์กับอาทิตย์ เพราะลูกก็เลยต้องเรียนอยู่นู่น ก็กลับมาบ้าน กลับมานอนบ้านอาทิตย์ละครั้ง มาก็ส่วนมากก็ได้แนวอยู่แนวกินก็หอบเมือละจ้ะ เพราะว่าอยู่นู่นมันหากินยาก หากินไม่ได้ค่ะ นอกจากเฮาไปตลาด ไปตลาดก็พอได้อยู่ อันของป่าของหยัง แต่บ่ทันเพิ่นจ้ะ บางเทื่อก็ดี เพื่อเฮาสิว่างแล้วก็ไปเลาะหาของ เลาะหาตลาดนะจ๊ะ บางเทื่อช่วงที่เพิ่นขายผัด เฮาผัดติดลูกค้าเนาะ กว่าเฮาสิมีเวลาไปก็มืดแล้ว ตลาดก็วายแล้วบัดนี้ บ่ได้หยังกินแล้วค่ะ ก็เลยได้ซื้ออาหารสำเร็จละจ้ะ อ้าว นึกว่าเหลือแค่ตัวเดียวสองตัว เหลือเยอะอยู่นะเนี่ย โอเค แล้วแล้วค่ะ เสร็จแล้ว อันเฮาก็สิเอาเข้าซองฟรีซไว้แล้วก็ อยากหมกยามใดก็เอาออกมาหมกหมกหม้อหั้นนะจ๊ะใส่ผักอีตู่หอมๆหัวเราตัดทิ้งนะคะ เพราะว่าเราไม่กิน เอาไปมันก็สิอันนั้นเป็นก้างซื่อๆนะจ๊ะ กับเราไม่ได้เลี้ยงสุนัข หมายถึงอยู่บ้านนาว่านะคะ ไม่มีสุนัข ถ้าอยู่นี่นี่สิใส่หัวใส่หยังนำให้เพิ่นเป็นก้างเป็นหยังแล้วก็ส่วนที่เฮาบ่กินเฮาก็เอามาเกลือมาได้เนาะจ้ะ แต่อันนี้ เฮาเอาเมื่อเฮ็ดกินอยู่นะว่าอ้าวเลิกแล้วเหรอคะ
รองเท้ากัดตีน
กะตีนไผ
พ่อ
อีกละ
อืม
คู่เดิมไหม
คู่เดิม
เอาคือเป็นอันนั้น
ซื้อใหม่
น้องก็เลยไม่มีคนเล่นด้วยเลย เล่นกับปาร์คไป
ปักไม่เล่น
ปาร์คไม่เล่น โอ้ยเฮ็ดบาปเนาะ
บาปควายเนี่ย
เฮ็ดบาปน้องแหละเนาะ อึ๊บ อยากเล่นก็ไม่ได้เล่น ไม่มีใครเล่นด้วย เตะได้แป๊บเดียว
กัดตีน
ฮอดอยู่บ่10 นาทีนะ
หนังแค่10 นาทีเหรอ
เกินดี ก่อนแม่ไลฟ์สดนี่
อะไรนะ
แม่ กี่นาทีแล้วเสร็จนี่
ประมาณ20
20 หรือ 30 นาทีอยู่เนี่ย
โอ้ยไม่ถึง ยังก็ ตั้งไว้ให้มันถึง30เลยนี่ ไม่ได้มีใครเข้ามาดูแม่เลย
มีคนหรือบ่
ฮะ
มีคนมาเข้าเบิ่งบ่
บ่มีคนเบิ่งเลย แม้แต่คนเดียว เฮ็ดบาปมันเป็นแนวใดตั้งแต่เราเปลี่ยนโทรศัพท์นี่นะตั้งแต่เราโหลดคลิปอันนี้บ่ได้นี่ โหลดคลิปจากไอ้ CapCut มาลงบ่ได้นี่นะ ยอดวิวยอดหยังคนเบิ่งนี่แป๊กเบิด งงอยู่คือกัน โอ้จักสิถามไผมีใครรู้บ้างไหมคะทุกคนคะ พอเราเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องใหม่นะจ๊ะ ปกติคือถ้าเราไปตัดต่อใน CapCut พอเวลาเราจะมา โหลดวิดีโอยาวหรือคลิป short อย่างนี้นะ พอเราเข้ามาในวิดีโอในเครื่องของเราอ่ะ มันจะขึ้นหมดเลยนะ แต่ก่อนนะ ไม่ว่าจะตัดต่อใน CapCut ตัดต่อใน TikTok อะไรก็ตาม มันจะขึ้นหมดจะเห็นหมดแต่หลังจากเปลี่ยนเครื่องมาใหม่เนี่ย เราก็ลงชื่อเข้าใช้ YouTube ใหม่ ก็คือเอา ID เดิมเรานั่นแหละ เอาเมลเดิมเรานั่นแหละ แต่มันต้องมีการ เข้าใหม่อะค่ะ จ้ะ ทีนี้พอเข้ามาใหม่ก็คือ พอเวลาเราจะโหลดคลิปสั้นคลิปยาวอะไรใน YouTube คือมันจะมีแต่คลิปที่เราถ่ายสดๆอะ ที่มันอยู่ในเครื่องอยู่แล้ว แต่คลิปที่เราไปตัดต่อใน CapCut น่ะ มันไม่ขึ้นให้เลยค่ะ มันไม่มี แต่คลิปใน TikTok นะมีจ้ะ คลิปที่เราโหลดมาจาก TikTok อะมี แต่คลิปที่โหลดมาจาก CapCut ที่เราไปตัดต่อมา ไม่มี แล้วทีนี้คือส่วนมากเราก็ต้องตัดต่อก่อน มันถึงจะเป็นตาดูถูกไหมคะ มันถึงจะเป็นตาเบิ่ง เพราะเราก็ต้องไปใส่เสียงเอฟเฟกต์เสียงนั่นนู่นนี่เสียงประกอบในคลิปของเรา ถ้าสิเฮามาลงคลิปเพียวๆเลย มันก็บ่เป็นตาเบิ่งแหล้วเนาะค่ะ ทีนี้แป้งก็เลยพอเอามาไม่ได้แป้งก็ไม่รู้จะทำยังไง มีปัญหาก็คือคลิปยาวเนี่ยแหละค่ะ แต่ มันจะลงได้อยู่ถ้าเราไปลงในสตูดิโอ YouTube Studio อะค่ะ ที่เราต้องเข้าไปในแอป คือเราต้องโหลดแอป YouTube Studio มา แต่เราจะใส่คำอธิบายไม่ได้ทีนี้ คำอธิบายแฮชแท็กอะไรพวกนี้อะค่ะ หรือแคปชั่นอะไรข้างนอกในวิดีโออะใส่ไม่ได้จ้ะถ้าเราจะมาลงคลิปใน สตูดิโอนะคะ ได้อย่างนึงบ่ได้อย่างนึงก็เลยโอ้คือเป็นอันนี้ก็เลยเมื่อยค้าน เอาตรงๆค้าน คือมันอุปสรรคมันเยอะเกิน มันหลายอย่างแล้ววิวก็บ่ไปอีกบัดนี้ แต่ก่อนคือหลักพันหลักหมื่นหลักพันหลักหมื่นเดี๋ยวนี้ หลักร้อยสี่สา500 300จ้ะ นานๆสิมีหลักหมื่น เข้ามาก็คือเป็นคลิปคักแน่นะจ๊ะ ก็หรือว่าคลิปเฮามันบ่คักบ่ ก็หรือแนวใด แต่บางคลิปนะคะ คักม่วนๆ ก็ไม่ไปนะคะ 400-500 ตลกมาก ทุ่มเทมากกับคลิปนั้นแบบนี้ ได้ 400 โอ้ย มันก็เมื่อยแหละเนาะค่ะ ก็บ่มีกำลังใจแล้วเนาะจ้ะ แต่ก็บ่อยากเซา <laughs> เซาบ่ได้ <sighs> ไลฟ์สดนี้ก็เลยมานั่งบ่นนะคะ ไทยสกลนครซิตี้ ก็เลยจะได้กลับเลยใช่ไหมลูกเนี่ย จะได้กลับนาว่าเลยไหม ฮะ ใช่ อ่ะ ลากันไปก่อนนะคะ วันนี้ค่ำมืดแล้วค่ะ เตรียมตัวกลับนาว่านครพนมแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ